ครับก็สวัสดีครับสำหรับในตอนนี้จะเป็นเนื้อหาในเรื่องของการสร้างฐานข้อมูลด้วย Microsoft Access นะครับซึ่งจะเกี่ยวข้องกับตอนแรกเลยก็คือการสร้าง Table หรือว่าตารางฐานข้อมูลกันนะครับ วิธีการก็ไปที่เมนูสร้างนะครับ จากนั้นจะมีคำว่าตารางออกแบบตารางอยู่นะครับ ในส่วนนี้นะครับ เราก็สามารถลองเลือกดูได้นะครับ คลิกอะไรอย่างเช่นคำว่าคลิกตารางนี้นะครับ มันก็จะขึ้นมาให้ตามนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะไปที่ มุมมองออกแบบนะครับในมุมมองออกแบบตั้งชื่อตารางว่า มันก็จะให้เราตั้งชื่อตารางก่อนนะครับ พนักงานองค์กรอย่างนี้นะครับ หรือว่าบริษัทก็ตอบตกลงไปนะครับ อันนี้ในมุมมองออกแบบของพนักงานองค์กรมันก็จะมีค่าแรกก็คือ ID นะครับ ID ตัวนี้เราอาจจะเป็น ตั้งชื่อว่า รหัสพนักงานอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ รหัสพนักงาน จากนั้นก็ คำ นำหน้าชื่อนะครับ ฟิลต่อมาต่อไปก็ตั้งชื่อว่า ชื่อสกุลนะครับ ต่อไป ที่อยู่นะครับ เบอร์โทรศัพท์ เก็บข้อมูลอะไรของพนักงานรูปถ่ายนะครับ รูปภาพต่อไป รูปภาพต่อไปก็เป็นอะไรดี รูปภาพ วันเดือน ปีเกิดอย่างนี้นะครับเก็บข้อมูลวันเดือนปีเกิด ต่อไป เอกสาร ประกอบ ผมก็เอาเท่านี้ก่อน ทีนี้เราก็จะ มาดูกันนะครับ หรือว่า เอกสารประกอบแล้วจะเพิ่มอีกฟิลหนึ่งก็ได้นะครับ เป็น บันทึกย่อแล้วกันผมใช้คำว่าบันทึกย่อนะครับ แบบนี้ ทีนี้ก็มาดูในคอลัมน์ตัวของชนิดของข้อมูลนะครับ รหัสพนักงานเราจะกำหนดให้เป็น คีย์หลักนะครับ มีรูปสัญลักษณ์ ลูกกุญแจอยู่ตรงนี้นะครับ ถือว่าเป็นคีย์หลักห้ามมีค่าซ้ำ พนักงานทุกคนก็จะมีรหัสที่ห้ามซ้ำกันนะครับ วิธีเลือกของชนิดข้อมูลเราสามารถที่จะให้มันรันแบบต่อเนื่องกันไปเลย ก็คือเลือกให้เป็น ตัวเลขอัตโนมัติ หรือว่า auto number ไปนะครับ ทีนี้คำนำหน้าชื่อเนี่ยมันจะมีตัวชนิดของข้อมูลให้เลือกนะครับ เนี่ยจะเป็นข้อความสั้นนะครับ ถ้าเราเลือกข้อความสั้นเนี่ยก็คือขนาดเขตข้อมูลจะไม่เกิน 255 ตัวนะครับ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าจะเป็น ชนิดเป็นข้อความแบบยาวเป็นตัวเลขนะเลขจำนวนมากนะเป็นวันที่หรือเวลาวันที่หรือเวลาที่ขยายเป็นสกุลเงินนะครับ เป็นข้อมูลแบบจริงเท็จอะไรเงี้ยหรือว่าแทรกวัตถุนะครับอะไรอย่างนี้นะหรือว่าเป็นสิ่งที่แนบมานะครับหรือว่าตัวที่คำนวณแล้วนะครับ ต่อไปผมจะเลือกเป็น คำนำหน้าชื่อผมจะเลือกเป็นตัวช่วยสร้างการค้นหานะครับ คำว่าตัวช่วยสร้างการค้นหาคือมันจะไปดึงค่าข้อมูลนะครับจากตารางอื่นที่ผมเตรียมไว้แล้วคือคำนำหน้านี่นะครับจะมีค่าจากคำนำหน้ามาให้เราเลือกนะครับเราไม่ต้องพิมพ์เข้าไปเวลาเปิดตารางนะครับ ก็เลือกเป็น ตัวช่วยสร้างการค้นหานะครับแล้วก็บอกว่าจะพิมพ์ค่าเข้าไปเองหรือว่าจะ ต้องค้นมาจากตารางหรือ query อื่นนะครับอันนี้ผมได้เตรียมไว้แล้วอยู่ในคำนำหน้านะครับชื่อ table ตัวคำนำหน้านี้ผมก็เลยเลือก option แรกนะครับคลิกถัดไปนะครับ ตัวนี้ก็จะมีบอกว่าเลือกตารางอะไรนะครับอันนี้ผมก็จะเลือกว่าตารางคำนำหน้านะครับตัวนี้แล้วก็คลิกถัดไปนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะมีนะครับสามารถเอาคำนำหน้าเข้ามานะครับ แล้วก็เลือกเป็นคำนำหน้าเลือกถัดไปนะครับ เลือกตัวนี้เป็น อันนี้คืออะไรนะ รหัสคำนำหน้าแล้วก็คำนำหน้า แล้วก็ถัดไปนะครับอันนี้แนะนำให้มีการซ่อนคอลัมน์หลักไว้นะครับแบบนี้จะไม่เห็นคอลัมน์หลักคือตัวรหัสคำนำหน้านะครับก็จะให้เราปิดไว้นะครับหรือว่าซ่อนไว้นะครับก็จะเห็นแค่ตัวเลือกคำนำหน้าเด็กชายเด็กหญิงนายนางสาวอันนี้ไม่ต้องพิมพ์เข้าไปนะครับสามารถที่จะคลิกเลือกก็ได้เลยก็เรียกว่าตัวช่วยสร้างการค้นหานะครับ ภาษาอังกฤษเขาอาจใช้คำว่า look up wizard นะครับแต่ภาษาไทยก็คือแปลมาแล้วคือตัวช่วยสร้างการค้นหานะครับ ก็ฝึกใช้ดูนะครับคลิกถัดไปแล้วก็คลิกเสร็จสิ้นนะครับ ก็ตอบใช่ไปต่อไปชื่อสกุลเนี่ยเราเป็นข้อความสั้นนะครับขนาดเขตข้อมูลเราไม่ให้เกิน50ตัวแล้วกันคงไม่มีใครชื่อและนามสกุลเกิน50ตัวนะครับที่อยู่ก็เป็นข้อความสั้นอันนี้เอาไว้จนถึง255เลยนะครับเก็บได้ส่วนเบอร์โทรศัพท์เนี่ยเราต้องการให้เป็น ตัวเลขอย่างเดียวไหมหรือเป็นข้อความด้วยอะไรอย่างนี้นะครับก็อาจจะเป็น ไม่เป็นไรเป็นข้อความก็ได้ครับเป็นข้อความสั้นนะครับแต่ว่าจำนวนตัวเลขเราให้แค่10ตัวนะครับแบบนี้ รูปภาพเราเลือกเป็นตัว วัตถุนะครับเลือกเป็นวัตถุ OLE นะครับถ้าเป็นรูปภาพวันเดือนปีเกิดอันนี้ให้เราเลือกชนิดข้อมูลให้เป็นวันที่กับเวลานะครับ เอกสารประกอบให้เราเลือกเป็นตัว Hyperlink ไม่ใช่ครับ สิ่งที่แนบมานะครับไอ้เนี่ย มันบอกว่า อะไรนะเลือกไม่ได้เป็นสิ่งที่แนบมา มีอะไรผิดพลาด เดี๋ยวขอแก้ไขนิดนึงก็ได้ ทำไมไม่ยอม ขอลบออกไปก่อนนะครับ ลบแถวไป บันทึกย่อ ต่อไป เอกสารประกอบ เลือกเป็นสิ่งที่ แนบมา น่าจะยอมแล้ว ไม่แน่ใจว่าเกิดข้อผิดพลาดอะไรขึ้นนะครับ ตรงบันทึกย่อตรงนี้นะครับ ผมเลือกเป็น เดี๋ยวนะครับ เป็นข้อความยาวแล้วกันนะครับ ก็คือเก็บข้อความได้ยาวขึ้นนะครับ ประมาณนั้นแหละ ไม่ใช่ข้อความสั้นนะ ก็เซฟไปนะครับ โอเค อันนี้ก็คือเป็นในเรื่องของการสร้าง table หรือว่าสร้างตารางในการสร้างระบบฐานข้อมูลนะครับ หลังจากที่เรากำหนดชื่อของเขตข้อมูลตามนี้นะครับ และกำหนดตัวรหัสคีย์หลักแล้วนะครับ เป็นรหัสพนักงานตรงนี้นะครับ ค่าคีย์หลักจะต้องใช่ไม่มีค่าซ้ำกัน อันนี้จำไว้นิดนึงนะครับ ส่วนตัวอื่นเนี่ยก็อยู่ที่ตัวเรานะครับ ว่าเราจะกำหนดของชนิดข้อมูลเป็นอะไร ซึ่งจะมี ขอบเขตของข้อมูลไม่เหมือนกัน เช่นเป็นข้อความหรือว่าเป็นตัวเลขนะครับ ประมาณนี้ เป็นวัตถุนะครับ หรือว่าเป็นสิ่งที่แนบมานะครับ หรือเป็น ตัวข้อความแบบยาวๆได้นะครับ ยาวอะไรเงี้ย ได้หลายบรรทัด ได้หลายตัวนะครับ แบบนี้นะครับ พอไปเราก็ไปที่ มุมมองนะครับ มุมมองของ Table นะครับ จริงๆเราสามารถที่จะไปออกแบบฟอร์มนะครับ เพื่อ Input หรือว่านำเข้าข้อมูลเข้ามานะครับ แต่ว่าในตัวคลิปนี้นะครับ ผมจะขออนุญาตนะครับ แสดงตัวอย่างให้ดูแค่แบบเร็วๆนิดนึงนะครับ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเราสามารถป้อนข้อมูลเข้าในตัว Table เลยอย่างเงี้ย ตรงนี้นะครับ จำได้ไหมครับว่าคำนำหน้าชื่อเห็นไหม มันจะมีตัวหัวลูกศร พอเราใช้ตัว ช่วยในการค้นหานะครับ มันก็สามารถจะระบุได้ ส่วนตัว ชื่อสกุลเนี่ยเราเลือกเป็น text นะครับ เราก็ต้องพิมพ์เอาเองนะครับ เด็กชายบอยอย่างนี้นะครับ งานดีอย่างเงี้ยนะครับ ที่อยู่ก็ 258/47 อย่างนี้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ แบบนี้ครับ อันนี้เป็นตัวอย่างครับ ส่วนรูปภาพก็ อันนี้เดี๋ยวรูปภาพ วันเดือนปีเกิดนะครับ อันนี้รูปภาพเราเลือกเป็นวัตถุนะครับ อาจจะยังไม่เห็นในตัวของ Table นะครับ แต่ว่าถ้าเราไปดูในของฟอร์มและอาจจะเห็นเป็นตัวเลือกในการที่จะแสดงรูปภาพขึ้นมานะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะพูดถึงทีหลังเนาะ ก็ข้ามไปก่อน มาดูในตัวชนิดของ Data ที่เป็น วันเดือนปีนะครับ ถ้าเราคลิกเข้าไปมันจะมีตัวเหมือนว่าปฏิทินขึ้นมาให้เราเลือกนะครับ อย่างเช่นวันนี้ก็เลือกไปนะครับ ก็สมมติว่าเกิดวันนี้นะครับ ปีนี้อะไรประมาณนะครับ ส่วนโน้ตย่อเนี่ยก็คือเราสามารถที่จะพิมพ์ข้อความอะไรเข้าไปยาวๆได้นะครับ พิมพ์ ได้ยาวๆนะครับ มากกว่า 255 ตัวนะครับ และก็ตัวอันนี้เป็นไฟล์แนบนะครับ อันนี้เราก็จะมีรูปคลิปหนีบกระดาษนะครับ เราสามารถได้คลิกเข้าไปตรงรูปไปตรงนี้นะครับนะมันก็จะเป็นสิ่งที่แนบมาสามารถที่จะไปเพิ่มแล้วก็เลือกเป็นไฟล์ใน My Document ได้นะครับ ว่าจะเอาอะไรอย่างเงี้ยสมมติว่าผมเอาเป็นข้อมูลนะครับ เป็นไฟล์ PDF ไฟล์ Word หรือไฟล์อะไรก็ตามนะครับ ที่เป็นข้อมูลของเด็กชายคนนี้นะครับเด็กชายจริงๆมันเป็นเรื่องของข้อมูลพนักงานเนาะผมก็เพิ่มเข้ามาใช่ไหมครับแบบนี้ก็ตอบตกลงไปไว้เห็นไหมตรงนี้จาก0ก็จะเปลี่ยนเป็นเลข1ก็จะมีข้อมูลรายละเอียดนะครับ เมื่อเราคลิกเข้าไปแล้วก็เปิดเข้าไปดูเงี้ยก็จะเปิดดูไฟล์เอกสารประกอบได้นะครับ แบบนี้โอเคนะครับ แบบนี้นะครับก็จะมีข้อมูลที่เป็นเอกสารประกอบนะครับของแต่ละคนได้ในส่วนนี้นะครับ เราสามารถที่จะนำออกหรือว่าเพิ่มเข้าไปเป็นอีกไฟล์หนึ่งก็ได้นะครับ แบบนี้นะครับ เช่นเพิ่มมาอย่างเงี้ยนะครับ ก็ตกลงก็จะมีจาก1ก็จะเป็น2ไฟล์นะครับ อันนี้เป็นเอกสารประกอบนะครับ เป็นข้อมูลของพนักงานคนนี้อาจจะเปลี่ยนชื่อเป็นนายนิดนึงนะครับ นายบอยงานดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ถ้า record ที่2ก็สามารถที่จะทำได้คล้ายๆกันนะครับ ขยันมากมายตั้งชื่อไปนะครับ เลขที่ 45/7 นะครับ เบอร์โทรศัพท์โอเคนะครับ รูปภาพข้ามไปก่อนวันเดือนปีเกิดอันนี้เกิดวันที่2แล้วกันนะครับ อันนี้ก็พิมพ์อะไรก็ได้นะครับ ยาวๆขอก๊อปมาก่อนนะครับ ส่วนนี้ก็แนบไฟล์นะครับ ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วก็ไปเพิ่มนะครับ ก็เพิ่มอะไรดี เพิ่มเป็นโอเค ผมก็เพิ่มเป็น Excel ได้ไหมได้เหมือนกันนะครับ ก็ตกลงนะครับ ก็มีไฟล์ Excel นะครับแบบนี้ ก็เปิดเข้าไปดูก็จะเปิดไฟล์แนบได้นะครับ แบบนี้นะครับ เก็บข้อมูลไฟล์แนบได้โอเคนะครับ ก็ในเรื่องของตัวการสร้างตารางนะครับในMicrosoft Access นะครับ เพื่อจัดเก็บข้อมูลตามรูปแบบและก็เงื่อนไขที่เราต้องการก็คงจะเป็นประโยชน์และเป็นแนวทางสำหรับผู้ที่สนใจในการที่จะเรียนรู้เรื่องของการสร้าง Database ด้วย Access นะครับ ก็ถ้าคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ